วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา หน่วยงานธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรสาขาชัยบุรี จัดโครงการ ฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพลูกค้า พักชำระหนี้ ระยะที่ สอง ตามหลักการ ตลาดนำ นวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ โดยธนาคารเพื่อการเกษตร
ลดค่าใช้จ่ายหรือว่าเพิ่มผลผลิตการเกษตรดีขึ้น
และสหกรณ์การเกษตร สาขาชัยบุรีร่วมกับ
นั่นคือวัตถุประสงค์นโยบายของโครงการ
สำนักงานเกษตรอำเภอชัยบุรี สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชัยบุรี
ต้อง
ณ
ให้
ศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์ โคกหนองนาโมเดล การวิวัฒน์ฟาร์ม บ้านควนสินชัย ตำบลไทรทอง อำเภอชัยบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ลดค่าใช้จ่ายหรือว่าเพิ่มผลผลิตการเกษตรดีขึ้นนั่นคือวัตถุประสงค์นโยบายของโครงการพักชำระหนี้นะครับนะหลังจากอบรมไปแล้วเนี่ยนี่ผมแบ่งตามที่ท่านผู้ช่วยว่ามาหลังจากอบรมไปเนี่ยในทางธนาคารเนี่ยต้องไปเยี่ยมท่านนะต้องไปห้าท่าน ว่าท่านเนี่ยเพิ่มขึ้นตามสามข้อที่ว่ามาหนึ่งก็คือว่าเพิ่มรายได้ไหม ลดค่าใช้จ่ายไหมนะครับผลผลิตฐานเพิ่มขึ้นไหมนั่นคือวัตถุประสงค์ของธนาคารนะครับว่า
โดยมีนายสมบัติเพชรแท้ พนักงานพัฒนาลูกค้าระดับ เก้า ธนาคารธกส พร้อมทั้งนายวาทิตสุขพันธ์ หัวหน้าหน่วยธกส
ไปห้าฐาน
สาขาชัยบุรี
ว่าฐานเนี่ย
ว่าที่ร้อยตรี พนมปัญญาวงศ์ พัฒนาชุมชนอำเภอชัยบุรี
หลักๆนะครับหลักๆเกษตรเราทำอยู่
นายสุรชัยสุภาพ เกษตรอำเภอชัยบุรี ได้กล่าวเปิดโครงการในครั้งนี้
เกษตรกร
แก่ผู้เข้าร่วมการประชุม
อย่างยั่งยืนนะครับ
นี่ที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนะครับ
โดยมีนายธนกฤษสวัสดี
กำลังตั้งทุนได้
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่
ท่อน้ำปลา
ห้า บ้านควนสินชัย
กับดินดาความจำนวนหนึ่งเส้นตัว
นายวิวัฒน์แหลมชัยเกษตรหมู่บ้าน
เพื่อปล่อย ให้เป็น
บ้านควนสินชัย
ลงในท่าน้ำธรรมชาติให้พ่อแม่พี่น้อง
นายสิทธิโชคบุญชูวงศ์ หมอดินอาสา
ได้ใช้ประโยชน์เป็นแหล่งอาหารของหมู่บ้านทุกคนนะครับเพราะฉะนั้น
บ้านควนสินชัย พร้อมทั้ง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ถือว่าเป็นทุนกลางของหมู่บ้านเพราะฉะนั้น
กลุ่มสตรี อสม
การปล่อยปลาหรือการตกปลาจะต้องมีคณะกรรมการหมู่บ้านให้มา
ชรบ และ คณะกรรมการหมู่บ้าน บ้านควนสินชัย
กลุ่มแม่บ้านทุกคนที่นับถือสมาชิกได้มาจดเป็นวิสาหกิจชุมชน
ร่วมให้การต้อนรับ และร่วมจัดแสดงนิทรรศการ
ที่
ของเกษตรกรภายในชุมชน โดยนำสินค้ามาต้อนรับ และวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตร พร้อมกันนี้เกษตรหมู่บ้านได้มอบต้นไม้ แก่ผู้เข้าร่วมโครงการทุกคน
เราสวัสดี
สวัสดีครับ สุรชัยสุภาพนะครับเกษตรอำเภอชัยบุรีนะครับ
อ่าหมู่ที่ห้านี้ที่แยกจากหมู่ผมมานะครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็จะมา
ผมจะไม่ได้อ่านตัวที่นะครับ
พูดคุยเกี่ยวกับบทบาทของ
ผมนายนำเรียกเวียนชาตินะครับ
สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับที่มี
ตอนที่แยกหมู่ห้ามานี่
บทบาทในพื้นที่นะครับ
คือผมเป็น
ก็สำหรับสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับก็จะมีบทบาทเกี่ยวกับ
สต นะครับ จากนั้นก็แยกกันตามผู้จัดการ
การส่งเสริมนะครับ
นะครับ
ให้เกษตรกร
เป็นหมู่ที่ห้าแยกมาจากหมู่จ้ำ
อยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืนนะครับกับบทบาทของ
นะครับ ถือว่าเราเป็น
สำนักงานเกษตรอำเภอก็แบ่งเป็นรายด้านนะครับก็ที่สำคัญสำคัญก็คือการ
พี่น้องเมื่อก่อนก็อยู่หมู่เดียวกันนะครับ แต่ณวันนี้เรามาเป็นกลุ่มหมู่บ้านกันแต่ว่าที่ว่าพี่น้อง
ดำเนินการนะครับจัดเก็บข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของด้านการเกษตรนะครับโดยผ่าน
ใกล้ชิดกัน มานะครับเพราะว่าอยู่ในตำบลเดียวกันนะครับ
กิจกรรมนะครับการ ขึ้นและก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรประจำปีนะครับซึ่งจะมีประโยชน์นะครับในเรื่องของการนำข้อมูลไปวางแผน
แปดหมู่บ้านนะครับ ตำบลเตทอง มีหมู่บ้านนี้ที่แยกมาก่อนเพื่อนนะครับ หมู่ที่ห้า
การผลิตนะครับ
นะครับ วันนี้นะครับ
รายได้นะครับ แล้วก็
เพราะว่าเรา
เพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรนะครับเมื่อมีกิจกรรมโครงการต่างๆของภาครัฐนะครับ
ต้องการมา คุย ผมเรื่องการเกษตรนะครับ
แล้วก็
อย่าโทษกันนะครับ
จะนำไปใช้ในการป้องกันนะครับ
ผมเป็นใช้กันเอง นะครับ
ข้อมูลที่เกิดขึ้นเนื่องจาก
เรื่องการเกษตร
ภัยพิบัตินะครับ ตรงนี้นะครับ
มาคุยเรื่อง
ก็ในเรื่องในเรื่องของการสนับสนุนนะครับ
พึ่งนะครับ
กลุ่มและก็สถาบันเกษตรกรต่างๆนะครับ
คือกลุ่มที่หมู่สามนะครับ
ก็
เราเป็นเขาเรียกว่าการแปลงใหญ่นะครับ
ใน อำเภอชัยบุรีนะครับก็จะมีกลุ่มแปลงใหญ่นะครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ
เราได้เงินจาก
และก็
ธนาคารจากรัฐบาลมา
กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรนะครับซึ่งเป็นภารกิจนะครับ
สามล้านนะครับ เขาให้ตั้งกลุ่มเป็นการแปลงใหญ่
อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทาง สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ
ย่าง
เข้าไป
แล้วก็พึ่ง
อบรมนะครับให้ความรู้นะครับทางในเรื่องของการ
สามอย่างนะครับ พึ่งนี้ผมเป็นประธานกลุ่ม
บริหารจัดการกลุ่มนะครับการจัดทำบัญชีนะครับ
นะครับ เดี๋ยวเราพูดกันหายว่าที่ผมไปดู
การหาตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็น
นะครับ ผมเป็นประธานกลุ่มนะครับ
ตลาด ในพื้นที่นะครับหรือตลาด
ในกลุ่มในในกลุ่มการเลี้ยงพึ่งนะครับ
ออนไลน์นะครับ ตรงนี้นะครับในเรื่องของ
ก็มี
แปลงใหญ่นะครับ
สมาชิก
ก็หลักการนะครับ
ทั้งหมด
ก็จะเป็นเรื่องของ
สามสิบสามฐานนะครับ
การลดต้นทุนนะครับเพิ่มผลผลิตนะครับซึ่ง
อันนี้คือผมอยากจะเพิ่ม
อำเภอชัยบุรีนะครับ
สามสิบสามฐานนี้
ก็มีแปลงใหญ่ทั้งหมดนะครับ
คนที่เป็นสมาชิกในกลุ่มก็ต้อง
เก้าแปลงนะครับก็เป็นแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมัน
มีรังผึ้งไม่น้อยกว่า
สี่แปลงครับแปลงใหญ่ยางพารา
ห้ารัง
สี่นะครับ แล้วก็แปลงใหญ่ผึ้งนะครับซึ่ง
จริงๆสิบรังยี่สิบรังมันติดถึง
บทบาทนะครับ ก็จะ
แต่นี่แต่ว่าย่างตามแล้ว
ส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับ ผลิต
มาลงทะเบียนก็มีห้ารังนะครับ
อย่างมีคุณภาพนะครับรวมกลุ่มกันนะครับ ลดต้นทุนการผลิต
มีคณะกรรมการตรวจสอบได้เรียบร้อย
โดยการใช้ปุ๋ย
ทีนี้ก็มี
ตามค่าวิเคราะห์ดินและใบนะครับ
ผู้ฝึก
ในเรื่องของ
มีเจ็ด
ยางพาราและก็ปาล์มน้ำมันนะครับ
บุคคลนะครับ
ส่งเสริมให้มีการ
ที่เป็นสมาชิกองค์การเลี้ยงผึ้งเนี่ยครับ
ผสมปุ๋ยใช้เองนะครับ มีการ
เลี้ยงผึ้งนี่จริงๆแล้ว
ตรวจวิเคราะห์ดินและใบนะครับเพื่อที่จะ
เราถือว่าเป็นอาชีพเสริมการ
ให้ใช้ปุ๋ยได้ถูกต้องนะครับ
ที่เรา
แล้วก็
ทำสวนตรงนี้นะครับ
พัฒนานะครับ การผลิตปาล์มน้ำมันคุณภาพนะครับให้เกษตรกรนะครับ
เพราะว่าของที่เราเลี้ยงผึ้งนี่มันเป็นของหายนะ ถ้าพูดจริงๆแล้วไม่ต้องให้อาหารไม่ต้องปุ๋ยไม่ต้องซื้ออะไรทั้งหมด
ตัดปาล์มสุกนะครับแล้วก็ มีผลผลิตนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของ
เพราะว่าถึงเวลา
ล่าสุดนะครับก็จะเป็นการส่งเสริมการนำ
เราไปจับได้เลย
นวัตกรรมนะครับ
นะครับ
แล้วก็เทคโนโลยีมาใช้ใน
การไปจับนี่เราพูดผมพูดเลยที่เราไปนั่ง
สวนปาล์มน้ำมันนะครับก็จะเป็นการ
เพราะว่าต้องตั้งรังก่อนไปจับได้นะครับ
ให้ระบบน้ำนะครับร่วมกับทาง
เดี๋ยวเราไปจับก่อนไม่ต้องตั้งรัง
ธนาคารเพื่อการเกษตรสหกรณ์นะครับก็จะมี
ตั้งรังเสร็จแบบนี้นะครับ
สินเชื่อนะครับราคาถูกนะครับ
วันนี้ผมไม่ได้เอามานะครับ
ให้กับ
รังแต่ว่านี้มันมี
เกษตรกรที่สนใจนะครับ เข้าไปอบรมแล้วก็ผ่านหลักสูตรนะครับเขาก็จะสนับสนุนนะครับ
คือเราจอกตรงกลางเลย จอกแต่ปากนี้ตรงกลาง
ครับแล้วก็
ทองก็ไม่ได้นะครับถ้าจอกทองไม่ลงอย่าไม่ลง
ในแล้วก็จะมีในเรื่องของ การพัฒนานะครับกลุ่มยุวเกษตรกรนะครับในโรงเรียนอะไรพวกนี้นะครับ
จอกตรงกลาง เดี๋ยว ลงแล้วประมาณ
ก็
ถ้าว่าจบแล้ววันวันที่พึ่งลงนะครับ
นี่ก็เป็นบทบาทนะครับเบื้องต้นนะครับ ที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอได้ดำเนินการนะครับครับขอบคุณมากครับ
ประมาณ เดือนถึง ก็เดี๋ยวป่าพุทธบ้านเราเพิ่มรายได้ตรงนี้ให้มัน
ครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชัยบุรีนะครับให้การสนับสนุน
ให้มัน ดีขึ้นนะครับ นี่ผมเลยแล้วพื้นที่ในบริเวณนี้นะครับ
ครัวเรือนต้นแบบนะครับ เพื่อให้เป็นสถานที่ฝึก
ก็มี มีช่วยมากนะครับ
ให้ความรู้ขยายผล
ที่ห้องกลุ่มตรงนี้จะมาการเลี้ยงผึ้ง
ให้กับครัวเรือนอื่นนะครับในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับ
นะครับ ซึ่งจะได้รายรับนะครับ
การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนและก็เป็นภูมิคุ้มกันทางสังคมนะครับในวันนี้
ปีนึงเราจะได้ นอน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 หนังหนังเนี้ย ปีนึงเราจะได้ประมาณ
ซึ่งจะมีเป็นฐานการเรียนรู้ที่เราจะได้มาศึกษาเรียนรู้ในในพื้นที่ของแปลงของ
ผมคือแยกเลยนะ มาจากพันเต้ละ อันนี้ก็ทุกอ่าหนกได้
คุณนิวัฒน์
ผมไปเลยที่นู้น
แหลมใจครับ
ครับอ่าสวัสดีผมเป็นพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้เป็นการกิจกรรม ฝากแกมรานีของ ลูกาตกส สาขาเจบุรีตรงก็ขอบพระคุณผู้จัดการตกสสาขาเจบุรี และกาวนา พัฒนา อ่าของ ปากใต้ของอำเภอเจบุรีในในครั้งนี้นะครับ กิจกรรมในวันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจาก การอ่าลูกาตกส หรือว่า หน่วยงานตกสได้เล็งเห็นความสำคัญของ อ่าเลี้ยงให้เกียรติสถานที่หมู่ที่ห้าบ้านควนสินชัยถึงเป็นโคน้องนา ของหมู่บ้านนำทีมโดยเกษตรหมู่บ้าน อ่าคุณนิวัฒน์เล่มใจและคุณกนิกาเล่มใจพร้อมด้วยหมอนินันทา วัตถุประสงค์เพื่อต้องการที่จะอ่า ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในหมู่บ้าน ถึงโคน้องนาหมู่เดียวของหมู่ที่ห้าเป็นพื้นที่ ของหมู่บ้านทำโดยหมู่บ้านทุกคนได้รับประโยชน์โดยชาวบ้านโดยแท้จริงนะครับอ่าก็ขอให้คุณนิวัฒน์เล่มใจได้พูดกล่าวขั้นตอนต่อไปเลยเชิญครับผม
ครับสวัสดีครับผมนายนิวัฒน์แหลมใจ อ่าทำโคกหนองนาโมเดล อ่าและก็เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับอ่าบุคคลทั่วไปคนต่างในพื้นที่และต่างพื้นที่ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทางธกส อ่าและ อ่าท่านผู้นำหมู่บ้าน ที่ได้ให้เกียรติมาเยี่ยมชมแปลงโคกหนองนาครับ อ่าในโคกหนองนาก็ทำอ่า เพื่อให้ได้มี รายได้เพิ่มและได้มีความรู้ให้กับ บุคคลที่ว่าสนใจครับ ก็ มีพืชผสมหลายหลายอย่างครับรวมทั้ง การเลี้ยงปลาการทำนาการเลี้ยงไก่ไข่ ก็ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผม สิทธิโชคบุญชูวงศ์ครับเป็นหมอดินอาสาหมู่ห้าบ้านขวดทินชัยครับตอนนี้ครับผมได้ ทำ แปลงสาธิตพืชรวมยางครับปลูกสละอินโด รวมกับป่ายางครับซึ่งก็เริ่มได้รับผลมั่งแล้วครับ ก็อยากให้เป็นแปลงสาธิตของ หมู่บ้านครับ ครับสวัสดีครับ